ก้าวไกลโต้ไม่ต้องคิดแทนฝ่ายค้านควรอภิปรายกี่วันบอกรัฐบาลทำให้ดีแล้วกันถามกับ ที่แนะนำให้ตั้งกระทู้ทุกวันนี้รัฐมนตรีมาตอบกระทู้ใช่หรือไม่อย่าพูดให้เข้าตัวดีกว่าเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2567 นางสาวภคมน หนุนอนันต์รองโฆษกพรรคก้าวไกลกล่าวถึงฝ่ายรัฐบาลระบุฝ่ายค้านเตรียมการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 ไม่จำเป็นต้องใช้เวทีสภามานั่งพูดหรือใช้เวลาหลายวันใช้วิธีตั้งกระทู้ถามก็ได้ว่าฝ่ายรัฐบาลไม่ต้องคิดแทนการจะอภิปราย 152 หรือตั้งกระทู้ฝ่ายค้านรู้บทบาทและความเหมาะสมพิจารณาได้เองว่าควรใช้กลไกอะไรในสถานการณ์แบบใดหรือจะใช้เวลาเท่าไรส่วนที่แนะนำให้ฝ่ายค้านใช้วิธีตั้งกระทู้ขอถามว่าทุกวันนี้รัฐมนตรีให้ความร่วมมือมาตอบกระทู้อย่างสม่ำเสมอใช่หรือไม่ที่ผ่านมาก็เห็นกันอยู่ดังนั้นอย่าแนะนำอะไรที่เข้าตัวจะดีกว่ารองโฆษกพรรคก้าวไกลกล่าวต่ออีกว่าหากมั่นใจว่า 6 เดือนรัฐบาลทำดีแล้วทำได้ตามที่หาเสียงรับปากประชาชนก็ไม่ต้องกังวลหน้าที่ฝ่ายบริหารคือตอบคำถามในงานที่ตัวเองรับผิดชอบให้ประชาชนสิ้นสงสัยไม่เช่นนั้นเกรงว่าจะยิ่งตอกย้ำความรู้สึกของประชาชนที่กว่า 6 เดือนที่มีรัฐบาลมาเรื่องที่ทำสำเร็จแล้วประชาชนสิ้นสงสัยไม่เคลือบแคลงเลยมีอยู่เรื่องเดียวซึ่งคงไม่ต้องระบุน่าจะมีคำตอบที่ตรงกันฝ่ายค้านเดินหน้าอภิปราย 152 ทวงถามติดตามการทำงานของรัฐบาลให้ถึงที่สุดส่วนเราควรยื่นอภิปรายวันไหนหรือเนื้อหาอย่างไรไม่จำเป็นที่ฝ่ายบริหารหรือสสรัฐบาลคนใดต้องมาคิดแทนท่านชี้แจงข้อสงสัยทำเรื่องนี้ให้ได้แล้วกันเพราะประชาชนรอประเมินผลงานของรัฐบาลอยู่นางสาวภคมนกล่าว